ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้งาน ขุด ขุดดินนะครับมื้อนี้ขุดดิน บ่อดินอยู่ในบ้านครับมื้อนี้ ไปถมไร่นาอยู่ทุ่งนะครับ ขุดสาอยู่ไร่นาครับมื้อนี้ ไปเฮ็ด ไปถมไร่นานะครับมื้อนี้ขุดสาอยู่ข้างในบ้าน ขุดสาอยู่ในบ้านนะครับตีนบ้าน ทีมงานสงวน รุ่งเรืองทรัพย์ครับ รถดำเช่นเคยครับสี่คันครับรถดำ ให้คุบครับผม รถเสียวงครับท่าน คุณไหลหน่อยครับพี่น้อง นี่เล่นท่ายากครับมัน นี่รถที่พ่อซักนะครับคันนี้บันแวก เออ คว้างไงล่ะป่ะ คว้างไง บัว รถที่พ่อซักนะครับบ้านน้องแว้งนะครับ เออวัยรุ่นครับนี่ ไม่ได้กับฝากช่อง น้อยๆไปจักช่องนะครับเออช่องน้องไม่ ทีมงานสงวนรุ่งเรืองทรัพย์ อำเภออุบลรัตน์นะครับเขื่อนอุบลรัตน์ ขอนแก่นบ้านเฮานะครับ โรงงาน ไอ้หน้าครับวันนี้ สองร้อยเที่ยวนะครับ ผมหน้ากันดีก็ว่าหน้ามันต่ำหมด ผ่านไปครับขึ้นไปย่างด้วยดี ป่านนี้ ตะวีนะครับชื่อรถตะวีครับมัน รถตะวี ทีมงานน้องมีรถสี่คันนะครับรถรวมสาม โอ้ยเดี๋ยวจะมากแล้ว ก็จะมากแล้วว่างั้น ก็จะมากนี่แล้วว่างั้น แม่ไปเอาสิงน้ำเลยรถฉันเลือกไหมเพิ่นแม่ลืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดอก รถตะวีครับบ้านบ่ เอา เบิ่งกันโดนลำสีเบียครับพี่น้อง จะได้กับฝากช่อง อย่างน้อยไว้น้ำจากช่องด้วยครับเด้อฝากกดติดตามน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ